สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงไก่นะครับตัวนี้นะครับ เป็นไก่แจ้นะครับที่ผมบอกเพื่อนๆเมื่อรอบก่อนนะครับ ว่ามี เพื่อนๆได้จองไว้นะครับ แต่ตอนนี้เห็นนานแล้วนะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะหลุดจองนะครับ น่าจะแบ่งต่อสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ แล้วก็ขอโทษเพื่อนๆที่ สนใจในช่วงก่อนด้วยนะครับ ที่ผมบอกว่า ติดจองก็ขออภัยนะครับพลาดโอกาสไปหลาย ๆ ท่านนะครับ ตอนนี้นะครับเปิดจองนะครับ หลุดจองนะครับ ก็จองไว้ให้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะครับผลปรากฏว่า ไม่ได้รับการติดต่อกลับนะครับ ก็ ปล่อยให้เพื่อนๆนะครับ2ใบเทารวมส่งนะครับตัวนี้นะครับ2ใบเทารวมส่งนะครับแจ้นะครับ ผมรอยชนช่างเมื่อสักครู่นี้นะครับ26เศษๆนะครับ26ไป27นะครับ แล้วก็สำหรับตัวนี้นะครับ เจ้าสีขาวตัวนี้นะครับก็ แบ่งในราคา2ใบเทารวมส่งเช่นเดียวกันนะครับรอยชนตัวนี้ ช่างเมื่อวานได้ 2.7 นะครับตัวนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับทักสอบถามได้นะครับ ชุดนี้ยังเป็น ชุดของไอ้บากหมูมีดบินเขาหรือลั่นอยู่นะครับสำหรับชุดที่อยู่ในสุ่มนี้นะครับ ผม ตัวนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ทักมาสอบถามได้นะครับ ผมแล้วก็ตัวนี้นะครับ รอยชนอยู่ที่ 23 นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ อันนี้1ใบเทาไม่รวมส่งนะครับสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่สนใจนะครับ แล้วก็ขออภัยเพื่อนๆที่สนใจในรอบก่อนสำหรับแจ้นะครับที่ มีท่านหนึ่งจองไว้แล้วก็ปิดโอกาสไปหลาย ๆ ท่านเลยทีเดียวต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับรอบนี้น่าจะหลุดจองแล้วนะครับ ผ่านมาเกือบเดือนนะครับก็เลยจะขอแบ่งต่อนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ทักสอบถามได้เลยนะครับนี่นะครับ แล้วก็สำหรับตัวนี้เพิ่งจับ เข้าสุ่มนะครับ นี่เป็นแจ้สวยงามนะครับ เป็นชุดไอ้บาก หมูบินบินเขาลีลั่นเช่นเดียวกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ช่วงจะสิ้นเดือนแล้วนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ สนใจและขอบคุณเพื่อนๆที่สอบถามกันเข้ามาด้วยนะครับ ทั้งหลังไมค์และหน้าไมค์นะครับ ต้องขออภัยเพื่อนๆที่รอบก่อนทักหลายคนทักเข้ามาก็ไม่ได้เปิดแบ่งแค่นี้ก็เปิดแบ่งให้แล้วนะครับ ผมขอบคุณ